ประชาชนชาวอะไรโชคก็ไม่รู้ พบกับจิ๊บ วันนี้วันที่เท่าไหร่ น้องปาย
วันนี้วันที่ 5
5 มกรา ปี 69 เราอยู่ที่จังหวัดตรัง และตอนนี้เราขึ้นมหาลัยแล้ว แล้วเราก็มีเพื่อนหนึ่งคน ชื่อว่าปาย หันมาเซฮายหน่อยเลยเพื่อน
เซฮาย หลงป่าไหมคะ
อุ้ย น้องปาย วันนี้เรามาเดินป่ากับน้องปาย
มาเลย พี่เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ที่ ฮะ ที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย ตั้งอยู่ที่อะไร ย่านตาขาว และระหว่างทางไกลมากเลย เราเดินหาอีกแล้ว
ยังไม่ถึงที่
ใช่ ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือเดินก่อน เดี๋ยวเราเดินไปไหน ระหว่างทางไกลมากเลยแม่เออ เหมือนเดินอยู่ในกวนหลวงเลย ก็เรื่องของเรื่องเมื่อตะกี้หรือว่าเล็กเดียวใจเรา
อยากมาที่สนามบิน
ถูกต้อง เรา
มาทุ่งค่ายแทน
ถูกต้อง เราไปจ๊อบไม่แล้วตรงนี้
ตอนนี้เริ่มเป็นคิวแล้วนี่ ไม่วะ โอ้ รู้ยังมีเรื่องลูก
ทำไมหน้าขาวจังเลย ชอบจัง แล้วเขาทำเวียนทำสากอะไรดิ
จริง
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกท้อแท้ค่ะ ยังไม่ถึงเลย
ท้อแท้มาก
ท้อแท้มากเลย
อุ้ย มีหม้อลิงกันนี่ อยู่ตรงไหนอ่ะ
หม้อแกงลิงเหรอ
มันเนี่ย เห็นในรูป
ไม่เห็นสักตัวนึง อย่าถึงเหรอ
ไม่รู้ตัวใดถึง แต่ว่าที่นี่มีต้นพ้อกัน โอ้ย มีเตยกัน
ไม่เตยเหรอ
เตยแบบปะหนู
เตยยัง
นี่ไง นี่ตอนในนี่มันหม้อลิงนี่ นั่นนั่นนั่น
หม้อแกงลิงเหรอ
มัน อุ้ย หนวดหนวดโตมั้งตามไหม มันเหลือมันเปะ นั่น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 เปะ
เอาจริงวะเยี่ยมเลยนะตัวเบ็ด ตอนนี้เราเริ่มท้อแล้วนะ
เราจะพาชาวโซเชียลแคมไปดูสะพานที่รีวิวว่าสวย แต่ระหว่างทางไม่สวยเลย มาดูหมดใครแต่งตัวห้ามห้ามมีไปใต้รูปแล้วไม่ฮอบตายวะอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลย ไม่ต้องมี
เราเดินกันเข็ดเอวแล้ว น้องสาวนู่แกส่งอะไรอ่ะ นิชาอะไรเหรอ นิชากร
มาดูดิ
อุ๊ย อะไรนี้ สภาพ อุ๊ย นาข้าวจัง
คลิปฟังอะไรไม่รู้ สอนครับนะ เฮ้ย
ว่ามวยมันชอบเหรอวะ
ชอบเลยนะ
เออ เผื่อมันเลี้ยงช่วงบ่าย
ก็ลงทุก ถึงนาทีละก็ลง
กลับตัวก็ไม่ได้
มาขนาดนี้แล้วนะ
และตอนนี้เราอยู่กันสองคน ไม่มีคนอื่น ถ้ามีคนอื่นสาระแนกรุณาออกไปเพราะเรามากันสองคน
ใช่ มีกันแค่สองคนรักกันแค่สองคน
ถูกต้องก็คือมีจิ๊บและปาย ถ้าคนอื่นไม่ได้มีชื่อนี้ก็กรุณาออกไป
ใช่ แต่อยากจะพูดว่าไม่อยากจะจริงละ
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ทู่เริ่มน่ากลัวแล้วไหม
มันไม่เริ่มมันน่ากลัวนานแล้วติง
ไม่หมายถึงว่าตังอะไรถึง มองแต่สมุนไพร
อุ้ยมีปลาด้วย
ระวังหลุม
ถ้าหล่นไปเราขาจะหักไหม
น่าจะ
เซี่ยวแซมตอนนี้เราถึง เรียบร้อย
สะพานที่เราเดินมาแค่ตายนะคะ
มันโอเอกด้วย
มีแค่นี้เอง
นู่นตาบนอย่างเลยอะ
ไป
ตรงนี้มันสั่น โอ้โห มันโอเค
มามาถึงนะ
มันจะโซเสียวนิดหน่อย ไม่นิดแหละ โอ้โห ไอ้นี่มันอย่างกี่ทิพกันวะ วิถียูทูบเบอร์ว้า
ยูทูบเบอร์มาแล้วค่ะ
วิถียูทูบเบอร์ตัวน้อย
มาแบบ เนี่ยเรามา signature ก็ยังเล่นในกูไม่ไปนะ
มันอาจจะลงรางหรือไม่อะ โอ้ขึ้นสู่ปานที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เราขึ้นเดือนนี้ไหม รู้สึกยังไง
ไปเลย
ไปกันต่อนะ
เฮ้ เฮ้
เย้ ก็จะถึงเย้
ต้องไม่ดีดิ แต่มันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่มันสีลอกหมดแล้ว
ไปดู
จังหวัดตรังมีอะไรดีไม่รู้
เยี่ยมมาก
เดินไหนวะ เดินคนเดียวเลย ใช้เดียวเลยเต็ง
ทำไมเดินคนเดียว
มันโอเคเลยอะเดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวเราตาม
หนึ่งสองสาม
มันเสียวมากเลยที่นี่ มันค่อนข้างที่จะสูงประมาณนึง ลงไปด้านล่างก็ถ้าเดินลงไปก็เจ็บอยู่ น้าสาวนี่เดินไปแล้วเราก็เดินตาม ไป สีค่อนข้างที่จะหลุดลอกประมาณนึง
มันก็จะนวดหน่อยนะ
เราพร้อมแล้วพี่น้อง เออ เดินกัน ว้า
ใจเย็น ใจเย็น
มันบุ๋มลงไป อยากรู้จังครั้งล่าสุดใครเดิน ใช่หรือเปล่า ให้ช่วยฝรั่งกันก็ไม่รู้ รู้มาจากติดไหนเนี่ย บรรยากาศข้างบน เมื่อตะกี้เรามาจากตรงนู้น แล้วก็เราสังเกตว่าทางมันจะโยนโยน มันโซเสียวนิดหน่อย ไม่นิดแหละ ขึ้นได้เลย แต่ก็ทำชับอยู่นะ <laughs> ยังเลย
เราพอกันก่อนไหม
ไปต่อสิเตง
ไปต่ออีกเหรอ
ไปอ้อมเลย เดินให้สุดเลย อ๋อ มันลงรางแหละ ไม่ปือแหละ
โอ้ เดี๋ยวต่างหลังไม่น่าเดินนะ
ก็เวียนให้เดี๋ยวเต็งเลย ถ้าให้จิ๊บเดินหลบ จิ๊บหลบไม่ไหวแล้ว มันไม่มีแบบไอ้นั่นมั้งหรือแบบโหนสลิง
มันไม่มีนะ โหนสลิง เฮ้ย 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 มึน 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 มึนเมาแล้ว
ไม่เป็นลมนะ
เป็นปลาเขี้ยวชะอมเลย
อุ้ย ทางหลังก็เดินได้นี่ อ๋อ ยังอีกหนึ่งปาน แล้วก็ยังเลยไหม อ่ะ ยังเลย
โอ้ สวยนะตรงนี้
ถ่ายรูปไหมเตง
มาถ่ายไอจีกันดีกว่ามา เฮ้ย ปาน ตอนนี้ก็สวยนะ
สวยอยู่ โอ้ ตุ้ง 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 ตุ้ง
ไปเต็งดูดีกว่า เหมือนนั้น แม่ลูกจะกินลงสตอรี่แล้ว
เย่
เย่
เท็กพี่บ้างนะน้อง
ได้เลยพี่
อู้ มันก็เก็กระหว่างทางพี่น้อง
หืม
ตัวเดียวกันไหมอะ
ตัวเดียวกัน
ตึงก่อนเราล่ะจ๊ะ
โอ้ มึงเล่นมาเบื่อเบื่อ
น้องหมารอพี่ด้วย โอ้ย เต้า ตัวเดียวกันเลย นุ่มยัน
ทางรถอยู่เลย ก็ทางไปต่อ
ฮะ
ทางไปต่อ ทางรถนะ
น่าจะลบไหม
มันมีทาง มันขึ้นแล้วทางออกแล้ว
มันไม่มีทางออก พอทางออกคือทางที่เราเข้า Signature Layer
มันยังไงดี เราต้องเชื่อใคร
ถึงไงเราเลี้ยวตามไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ ดูทางนั้นก่อน มีแต่มันไปแล้วกูอะ มีแต่มันไปที่พ้นแหละเว้ย
เรา สะพานศึกษาธรรมชาติเรือนยอดไม้
ทางออกมีบอกไหม
นี่ไง แต่เพื่อนโบไม่อยากงานผ่าน เราจะไปเดินให้เราใจอยู่ทำไม ภาษาหลังก็ได้
อุ้ย ตัวนั้นตัวนี้
ลงแล้ว ลงแล้ว
ลง ทุ่งทาง ทุ่งทางอะไรอะ
ไม่รู้นี่ ทางไหนอะ
ทางเราเดินหมดเลยอะไร
ห้องน้ำไหม
วันนี้เดินลงทางหมดเลยนะ
<laughs> มันไม่ลงไปอย่าง มันไม่ได้ลงหรอก แค่ทวน
ทวนทาง
เราหอบ เราเหนื่อย
ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะ
ถึงไม่ดีทีนี้
สู้ๆ ตัวเอง
<laughs> อุ้ย มียอดกัน ยอดสีแดงแปลบเลย
ยอดแดงแปลบ เย่ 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 เย่
แต่เย่นี่ไม่ได้ตึงดิ อ๋อ งั้นแหละ ตอนแรกเลยไปนู่น เรื่องหลงหลงเป็นเรื่องของเรา เพราะเราหลง หลงหนึ่ง หลงสอง แล้วก็เกือบจะหลงสาม แต่ว่า
แต่ว่าเชื่อจิ๊บดีกว่า
ถ้าเชื่อจิ๊บก็ไปนู่นนู่น
นั่นดีนะ จิ๊บว่า เดินทางกันจะไป ส่วนลบต่างลบ จึงคุยไปทางเดิมมาจริง เดินตายโอ่งนะจริง
ก็ถึงซิกเนเจอร์ให้เดินรอบๆ
รู้ทุกอย่างของสวนพฤกษ์แล้วนะคะ มาได้
เหรอ เหรอ
เย่ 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 เย่
ไม่ถึงเตีย ให้เราได้จอดรถหน่อย ให้หนูปากทางหรอก ยังไม่ถึงรถเตีย
ต้องมาเก็บตรงนี้นะ
หืม
เก็บตรงนี้นะ
ใช่ เราไปทางนี้เลยเล็กเดียว
ใช่ อาจจะไปรูไหนไม่รู้ตรงนั้น น้ำตกไง
เหรอ มีเหรอ
เหมือนไม่มีน้ำไหม อาจจะมีน้ำตกนะ ถึงคนที่ขี่รถไปควันยางถึงไหมวะ
แกอาจจะไม่ได้ไปควันหญ้าก็ได้ แกลักควันคน
วะ นี่พวกกูไปทางนั้นนะ ควันกูเลย ไปกันต่อนะคะ
อุ้ย ยุงขบแล้วล่ะ
ยังไม่ถึงเลย
เอ๊ะ
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
วิถียูทูบเบอร์ตัวน้อย
มาเลยค่ะ แนะนำให้มาคนเดียว มันจะเซอร์ไพรส์มาก
<laughs> มันน่ากลัว มันจะวาบหวิว
ถ้าอยากลองมิติใหม่ๆ ให้มาคนเดียวค่ะ แต่ถ้าอยากมิติไม่ใหม่ๆ ก็มา 10 คนได้ค่ะ
แนะนำมาหลายๆ คนแล้วก็พูดเรื่องเพื่อน
มันจะสนุกมาก
แล้วก็แป๊บเดียว
เพราะว่าไม่มีใครได้ยิน
แล้วก็มีฝรั่งเดินสวน แต่ก็ไม่รู้ฟัง
เขาเป็นคนหลังไง เขาไม่เป็นคนไทย
ไปช่วยแกเล่นได้เลย ไออยู่ไทยมา 15 ปีแล้ว
ไออยู่ไทยมา 15 ปี อยู่นินทาเรื่องเพื่อนเออ
ลูกไอรับปริญญาสามคนแล้ว
แล้วแต่ลูกไอเลย ลูกจะออกแล้วเด้
<laughs> ได้เหรอ
มานะคะ เราถึงกันแล้ว เอ้า เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำไปตรงไหนวะ
ห้องน้ำไหนวะ ก็ห้องน้ำนวด เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยเหรอ
สีดำ
นี่เหรอ ตอนสีดำอยู่ปะเนี่ย
มัน นี่ ใช่ ไม่ออกดอก สีม่วงไม่ออกดอก
เหี้ยเหรอ อ้าว เพิ่งโหลล่ะ
มานะคะ เรามาที่เดิมอีกแล้วนะ หลงในป่า
เราเช็คอินเร็วๆ มาเช็คอิน
แชะ
อยากได้เป็นรูปไหม เราสามารถทำให้ได้ หนึ่งนะ เดี๋ยวเวลาก็พาเด็กมาเข้าค่ายหน่อยนะ แล้วปลาในนี่ทำไมสีนี้อ่ะ
เออ
เต็งเหยียบเราแล้วนี่
โทษนะเต็ง นั่นเป็นแบบนี้นะเต็ง วิว คิดว่ากูลงมาตัวตอนนี้ เดี๋ยวเราเต็งนะเต็ง
ได้เต็ง ไม่มีคนมาเพิ่ม
จริงเหรอ
ใช่ สำหรับวันนี้จิ๊บและปายขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย